น่ากลัวก็น่ากลัวแบบจริงๆดูดูแบบหวานก็หวานจริงๆความรู้สึกเนี่ยมันจะทำให้เกิดรูปเรามันจะมีความพิเศษมากขึ้นเพราะฉะนั้นมันต้องมาจากตรงนี้ก่อนต้องอดทนกับมันนิดนึงแล้วเดี๋ยวสิ่งต่างๆตรงนี้มันจะทำให้เราเราเราสร้างอะไรได้มากขึ้น นะแต่ที่บอกงานศิลปะเนาะมัน มันเหมือนมันเหมือนดนตรีมันเหมือนแนวเพลงแนวอะไรพวกนี้มันมีหลาย rhythm มากเลยแล้วแต่เราชอบตรงนั้นไหนใช่ไหมถ้าเราชอบแบบประมาณแบบอีกสไตล์สไตล์เป็นแจ๊สเป็นงาน เสียงสมัยใหม่เนี้ยก็จะชอบอย่างนี้แต่แต่สไตล์พวกเนี้ยมันจะเป็นแบบดูเป็นคลาสสิกดูเป็นพวกเอ่ออะไรป๊อปอะไรนิดหน่อยเนี้ยแต่จริงถ้าเกิดเราเข้าใจตรงนี้ปุ๊บไอ้ตรงเนี้ยมันจะทำให้เราเนาะ มันจะเป็นรูปแบบอะไรที่ที่ที่ดูกลมแล้วมีความพิเศษมากขึ้น เพราะฉะนั้นก็ก็อาจจะต้องติดติดมันนิดนึงชอบตรงนี้มากหน่อยก็สเก็ตเยอะๆหน่อยแต่พอเวลาปุ๊บก็ลองเรียนรู้มันอาจจะไม่ต้องขึ้นเองแต่ต้องต้องเรียนรู้มันไว้แล้วเดี๋ยวงานมันจะพัฒนาไป
แล้วอย่างเงี้ยคือผมจะเรียนรู้มันยังไงคือ ผมไม่ผมวาดผมวาด คือวาดภาพมิติ
เนอะ ก็ค่อยๆตาม step อย่างที่อาจารย์บอกแล้วก็ที่ที่เขียนไว้ในซีดีด้วยบอกในซีดีด้วยลองพยายามตามนั้นหรือว่ามีหนังสือแล้วที่มันมันเป็น step by step เนี่ยลองเรียนรู้ดูก็ได้แล้วเดี๋ยวค่อยมาประยุกต์ใช้คือแต่ละคนเนี่ยมันจะมีมันจะมี รู้จักตัวตนตัวเองแล้วกันนะว่าเรามีล่อหลอกตัวเองอะ ในการพัฒนาในการที่จะก้าวไปถึงจุดนั้นนะบางคนก็อาจจะมองตรงๆได้อ่านหนังสือไม่กี่อันก็เข้าใจบางคนอ่านหนังสือไม่ได้เลยต้องให้เพื่อนมาบอกบางคนก็ไม่ได้เลยต้องต้องนั่งนิ่งๆเองแล้วเรียนรู้ด้วยตัวเองเนี่ยเพราะฉะนั้น การข้ามฝั่งของแต่ละคนไม่เหมือนกันคนหนึ่งชอบเดินข้ามด้วยด้วยสะพานคนหนึ่งชอบเดินเรืออีกคนหนึ่งไปรถอีกคนหนึ่งเออแล้วแต่หลากหลายแต่ต้องข้ามเหมือนกันไอ้พวกนี้ก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นต้องดูสติดูของตัวเองดูจริตของตัวเองแล้วกันว่าตัวเองในลักษณะไหนยิ่งเป็นผู้ใหญ่แล้วเนี่ยก็ต้องต้องวิธีวิธีการเนี่ย นะ ค่อยๆนั่นแล้วกันนะค่อยๆไปณวันนี้เราลองมาเรียนรู้ตรงนี้กันงานเป็นไงบ้างฮะ เอออากาศก็นั่นดีนะยิ่งที่ที่บอกเนี่ยต่อไปนะก็ลองดูแสงสว่างสุดนะแต่ติ้งติ้งตรงไหนระยะหน้าระยะกลางระยะไกลแล้วก็ปล่อยไปแต่โดยโดยรวมๆแล้วของบรรยากาศตรงนี้ก็ดีแล้วนะนะมันสามารถมีอากาศถ่ายเทมีแสงสลัวสลัวรวมๆในอากาศอะไรเนี้ย แต่ต่อไปปุ๊บเราก็ค่อยเรียนรู้มิติที่มากกว่านี้มากขึ้นคือระยะไกลระยะอะไรเงี้ยทำให้รูปเราแทนที่จะมีมีแบนๆแค่นี้มันจะมีความลึกมากขึ้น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 ระยะหน้าใกล้ก็ใกล้จริงๆระยะกลางก็กลางระยะไกลก็ไกลจริงๆเนี่ยนะค่อยๆเรียนรู้ไปแต่ณตรงนี้นะเข้าใจขนาดนี้ได้โอเคแล้วฮะนะสำหรับ สองสาม ชั่วโมงอะไรที่เราได้ได้คุยกันนะค่อยๆพยายามพัฒนาปรับปรุงไปนะ อ้าวเป็นยังไงบ้างฮะ อืม เส้นสายใช้ได้นะ นะลองค่อยๆเรียบเรียงดูดินสอนะพยายาม พยายามเหลานะอยู่บ้านนะพยายามเหลาให้ยาวนิดนึงแล้วการเขียนดินสอการเขียนนี้ก็ตรงๆเนี้ยนะมันจะได้รายละเอียดตรงๆเส้นมันก็จะออกมาตรงๆ เออเสียงของมันมันจะแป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 ะอย่างเงี้ยนะเสียงถ้าเกิดเปลี่ยนเป็นเทียมเสียงนะแต่ถ้าเกิดด้านยาวปุ๊บนะระยะนะเสียงมันจะแบบมันจะยาวมันจะมันจะกว้างกว่าตัวนี้เหมือนกับเสียงไวโอลินวีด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 มันจะแหลมแหลมเล็กๆแต่ถ้าเกิดตรงนี้ปุ๊บเหมือนกับเสียงเชลโลมันจะยาวๆสากๆเบสอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นตรงนี้จริงๆถ้าเกิดเปรียบเทียบกับพวกดนตรีพวกอะไรเนี้ยมันจะมีได้หมดเลยทิศทางของมันเพราะฉะนั้นดนตรีหรือว่างานวาดรูปมันถึงจะมีความหลากหลายกันเนาะมันมันมัน มันมีอะไรที่เราคิดเยอะมากมายวิธีการเสพของมันอ่ะมันถึงจะแบบมีความลึกนะไม่ใช่มีแค่ดาดๆอย่างเนี้ยใช่ไหมพอเปรียบเทียบกับเส้นให้กลายเป็นเสียงดนตรีปุ๊บเข้าใจเลยนะใช่ไหมเพราะเสียงมันแหลมมันวีดมันริทึมมันเสียงหนักเสียงกลางเสียงเชลโลเสียงอะไรเงี้ยไอ้ตรงนี้ก็เหมือนกันดินสอเนี่ยแค่เราเปลี่ยนมุมองศาของดินสอเสียงความรู้สึกของเปลี่ยนแล้วนะ ใช่ไหม เนี่ยพยายามพัฒนาการเรียนรู้พวกนี้ครับนอกจากเราฝึกด้วยตัวเองแล้วแล้วลองลองลองดูงานเยอะๆดูตามหอศิลป์บ้างเปิดหนังสือดูบ้างมันสวยไม่สวยยังไงลองคริติกด้วยตัวเองบ้างถ้าเกิดไม่เข้าใจไงก็ลองลองเออมีโอกาสไงก็ลองลองถามท่านผู้รู้ดูอย่างที่อาจารย์เขียนไว้ในซีดีนะไปทำให้เราเราพัฒนาแล้วก็มีการศึกษาในเรื่องนี้มากขึ้น โทษนะครับ นะขาวเทาดำค่อนข้างจะชัดเจนดีแต่อาจจะทิศทางของแสงที่บอกกันนะด้วยด้วยปัจจัยในเรื่องของห้องทำงานมันไม่ไม่เอื้อต่อการทำงานนี้ต่อไปปุ๊บพยายามฝึกเขียนเยอะๆให้แสงด้านเดียวชัดๆหน่อยนะแล้วเดี๋ยวเราจะค่อยไล่เรียงมาเราจะเห็นเลยว่าตรงนี้กับตรงนี้ตรงนี้ใครสว่างกว่ากัน นะมันจะไม่เท่ากันพอพอไม่ได้ครับปุ๊บแล้วเดี๋ยวเดฟมันจะทำงานเลยนี่ระยะกลางแล้วนี่ระยะหน้าเรานี่ระยะกลางนี่ระยะไกลเนี่ยมันจะมีการแตกต่างขาวสุดเทาแล้วก็ดำอะไรเงี้ยนะแล้วต่อไปมันจะแน่นแต่โดยสัดส่วนวิธีการใช้ได้ฮะ นะ ดีแล้วฮะนี่ตัวนี้วาวดีนะสวยดี ดีหมดเลยอาจจะเน้นเรื่องของน้ำหนักอะไรนิดหน่อยนี่ขาวเทาดำมาพี่นะ อืมแต่สวยพี่พบชาติแบบนี้สวย แต่พี่แวะไปบ้างไหมครับวันอาจารย์ศิลป์อะไรเงี้ย
เออปีนี้ไม่ได้ไป
เลยถ้าเกิดชอบแบบสไตล์เกลี่ยนะ
ไม่เคยทำมากกว่า
นี่ทู่ทู่ไปแล้วลูกทู่ไปแล้ว นะ ไปไปไปเหลาให้ยาวๆนิดนึง อย่างที่บอกครับวิธีการเขียนเนี่ยนะ เขียนเนี่ยไอ้มันตรงๆเนี่ยมันจะได้อีกอารมณ์อีกแบบหนึ่งถ้าเกิดเราเขียนด้านข้างก็จะอีกแบบหนึ่งนะพยายามฝนดูแล้วเขียนไปก็หมุนไปเขียนไปก็หมุนไปเราไม่ต้องมานั่งเหลาตลอดถ้าเกิดเราอยู่ที่เดียวปุ๊บมันก็จะมันจะมันจะทื่อทื่อทื่อไปเรื่อยเนาะถ้าเกิดเราเขียนไปหมุนไปเขียนไปหมุนไปเขียนไปหมุนไปนะบางทีเหลาทีเดียวเขียนไปได้เกือบเต็มรูปครับแทบไม่ต้องเหลาอีกเลย อืม เป็นไงบ้างฮะ อืม อ่าเดี๋ยวจะ บอกทริคนิดนึง สำหรับการเขียนลูกตา สำหรับที่เราไม่เคยเขียนนะลูกตานะ หรือว่าดูของศิริพรไปก่อนก็ได้ <laughs> เนี่ยสำหรับทริคเล็กๆนะเนี่ยสมัยก่อนอาจารย์ก็ครูพักรักจำเยอะเหมือนกัน เนี่ยสมมติเราเขียนตานะ เนี่ย รูปทรงมันแล้วแต่ตามันจะไม่เหมือนกันแล้วแต่ตาเล็กตาใหญ่เนาะโดยปกติแล้วเอารูปทรงประมาณนี้แล้วกันนี่คือส่วนของหัวตาสังเกตดูว่าว่าตา มาดูใกล้ๆนะแต่ไอ้สาวโทษนะ นะให้เห็นชัดๆเนี่ย เอ่อขนตาบนอ่ะกับขนตาล่างมันจะไม่เท่ากัน นะดูเลยโดยโดยแผงของธรรมชาติที่ออกแบบมาขนตาบนจะมากกว่าขนตาล่าง ใช่ไหมนั่นคือเหตุผลว่าทำไม อย่างเอ่อ ที่เมืองไทยทั้งหมดนะอาจารย์ว่าคนที่เขียนตาถูกที่สุดคืออาจารย์จักรพันธ์นะเนาะเขียนตาแล้วมีชีวิตมากแบบตาแบบอืมนะมันบอกไม่ถูกอะแต่มันได้ชีวิตมากเลยทั้งหวานแล้วก็มันมีมันมีมันมีความรู้สึกอยู่ข้างใน นี่ผมก็เรียนรู้แล้วก็พยายามเขียนมาจากอาจารย์นะสังเกตว่าเวลาเราเขียนเอ่อตานะ ตาบนเนี่ยมันจะน้ำหนักมันจะเข้มมากกว่า นะส่วนตาล่างเนี่ยสังเกตดูว่าก่อนมันจะไม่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 ดำปื้ดมาตรงนี้เลยอย่างน้อยๆตรงนี้มันจะมีขอบตานิดนึงลองดูตาเพื่อนดูก็ได้นะมันจะมีเนื้อตาตรงนี้ตาบนจะไม่เห็นแต่ตาล่างจะเห็นนะมองดูตาข้างๆก็ได้ฮะ นะฮะตาตาตาล่างเนี่ยมันจะก่อนที่จะเป็นขนตาเนี่ยมันจะมีเปลือกตานิดนึง นะมันจะมีแนวแนวแนวของตัวตัวเทาเทาขาวๆตรงนี้นิดนึงนะเนี่ยแล้วถึงจะมาเป็นขนตา เนี่ยแล้วแต่เนาะ นะตรงเนี้ยก็แล้วแต่ถ้าเกิดนั่นปุ๊บถ้าเกิดว่าแสงเงามันลงมาปุ๊บอาจจะมีขนตาซึ่งจะเห็นเอ่อเล่นมากขึ้นส่วนทิศทางของตาเนี่ยถ้าเกิดทำให้ตาใสนะ สมัยก่อนตอนผมอยู่ช่างศิลป์นะที่จะต้องผ่านไปทางเอ่อหัวลำโพงเนี่ย จะมีร้านเป็นตึกแถวเล็กๆอยู่ร้านหนึ่งเป็นคนจีนที่เขียนคาร์บอนนะเนาะ โอ้โหแบบผมทุกเช้าถ้าเกิดว่ายังพอมีเวลารถไฟยังไม่ออกเลยจะต้องรีบวิ่งมาพอใกล้ๆเวลาอีกสักขาบางทีห้าทีก็ต้องรีบวิ่งเข้าไปที่หัวลำโพงใหม่เงี้ยเพื่อจะไปขึ้นรถไฟเพราะจะไปนั่งจ้องเขาเขาเขียนลูกตาคาร์บอนเนี่ยวิธีการเขียนเขาจะเขียนเก่งมากเลยนะขาวเนี่ยมันจะอยู่กับดำเนี่ยแล้วแต่เรียก retina ตรงนี้นะมันจะดำกับขาวแล้วแต่ไอ้ตรงนี้มันแต่รูปทรงนี้แล้วแต่ทิศทางของแสงถ้าแสงมันมารูปทรงนี้ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไปด้วยบางทีก็อาจจะไปกลมเป็นสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมแล้วแต่ทิศทางมาแต่สังเกตดูนะตรงเนี้ย ดำตรงนี้มันอยู่กับขาวตรงนี้ เนี่ยดำตัวนี้อยู่กับขาวตรงนี้ ดำสุดนะนะ อาจจะไม่ค่อยถนัดนัก อาจารย์ดูให้ดูคร่าวๆนะเนี่ยตรงเนี้ยส่วนตรงนี้มันจะเป็นน้ำหนักเทา นี่แค่นี้ก็ตาตาก็ใสแล้วโดยธรรมชาติของเองก็คือขาว เทาแล้วก็ดำตรงเนี้ย แค่นี้แค่นี้แค่นี้นะเนี่ยธรรมชาติของตรงเนี้ยส่วนถ้าเกิดต้องการให้มีน้ำหนักเออเรื่องของเปลือกตามีความอะไรมากขึ้นมีอะไรมากขึ้นตรงเนี้ยนะมีขนตาอะไรเงี้ยก็แล้วแต่ก็ใส่ไป นะ แล้วแต่เนี่ยตรงเนี้ยแต่ตรงเนี้ยมันจะมีอย่างเงี้ยแค่นี้เองเนี่ยก็คือว่าต้องการให้ตาใสใช่ไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยสว่างสุดอยู่ตรงนี้นี่ดำสุดอยู่ตรงนี้แล้วตรงนี้เป็นน้ำหนักเทาซะ ส่วนด้านนี้ด้านนี้ถ้าเกิดว่าแสงมาด้านนี้ปุ๊บอันนี้ก็สว่างกว่าถ้าเกิดแสงจะมาด้านนี้ปุ๊บอันนี้ก็เทากว่า เพื่อจะให้เกิดความกลมเพราะลูกตามันจะโค้งไปตามเนี้ยใช่ไหมเนี่ยเนะวิธีหัดเขียนลูกตานะส่วนวิธีการรายละเอียดต่างๆที่จะทำให้มันตาหวานหรือว่ามีรายละเอียดมากขึ้นมากขึ้นก็แล้วแต่ความชำนาญแล้วก็สิ่งต่างๆที่เรา เราเราได้ขึ้นมานะ พัฒนาขึ้นไปเนี่ยตามเนี้ย อันนี้ก็จะเป็นหัวตาไป นะไอ้พวกนี้ถ้าเกิดว่านะพยายามฝึกดูเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดตาเราไม่ตามนี้อ่ะลองดูลองดูนะเนี่ยต้องการทำให้ตาใสเป็นตั๊กแตนเงี้ยนะ ในสมัยก่อนที่บอกนะผมครูพักรักจำมาเยอะพวกนี้นะแล้วทำให้เราทำงานได้ได้มากขึ้น บางทีงานแม้กระทั่งถึงผมจะอยู่ในแวดวงของเออเขาเรียกอะไรอะถ้าเกิดทั่วๆไปก็อาจจะเป็นศิลปินหน่อยศิลปากรอยู่อะไรเงี้ย